วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวนะ ดูสุดนี่แหละ คน นี่ยังตอนเช้าอยู่นะคะคน พี่ปาดไม่เล่นของเขา ของเขามันเขตแดนนั่นน่ะมาเลย มานี่ มันคนละที่เขา โอ้หูเรื่องไง เอ๊ ดื้อนั่นน่ะดื้อหม่อยนั่นน่ะตัวเนี้ยอู้หมุนตายนี่ เนี่ยเล่นตัวนู้นน่ะเล่นได้น่ะ
ฝั่งนั้นเล่นได้ค่ะ
เจียกป้ามคอหัวละ
เสียผ้าก็
อีเหนียลุกอีเหนียลุก
เอาคือจมูกกับเขาคนหัวแม่ แก้วเรือนะ เจ้านั่นละ แก้หลานไม่ทัน
ทำไมไม่ไปเล่นตัวนู้นล่ะ หนานี้นั่นไหลละไอ้นั่นจะจุ้งเลี่ยง โอ้ หลานจะไหลลงหูนั่นก็ ปัดก็เล่นไกลๆเลยตัวเล็กอ่ะ เดี๋ยวลุกไปแล้ว
บ้านแก้วเบียร์ไว้แก เพื่อหลานเต้ไป เขาท่านหลานแต่ ฮะ